สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ หนูดีกินข้าวแล้วนะ พอทำกับข้าวให้กินเมนูจานโปรดนะครับผมก็คือวันนี้ทอดปลาทู ต้องขอขอบคุณแม่หนูนานะครับแม่หนูนา แม่หนูตาหนูนา สนับสนุนอาหาร ปลาทูนะครับผม แม่หนูนาโอนตังมาช่วยค่าคันค่าอาหารน้องหมาเนาะ อืม ให้น้องๆได้กินอาหารอร่อยๆนะครับปลาทู พอต่อซื้อมาสามเข่งนะครับสามเข่งหกสิบบาทนะครับผม ผมว่าให้นมเปรี้ยวทอดให้นมเปรี้ยวกินนะครับผม ปลาทูมาคลุกใส่กับข้าวอ่ะ โอ้เปรี้ยวจะชอบมากเลยนะครับ กินไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผม ส่วนเจ้าเต็มก็กินเหมือนกันเจ้าเต็มก็กินเหมือนกัน เต็มก็มีอาหารของเขานะครับผม เต็มก็มีอาหารของเขา อ่าเต็มก็กินด้วย อืมเก่งมากเต็มเก่งลูก เต็มก็กินอาหารของเขานะครับผม มีอาหารของเขาเหมือนกัน เต็มกินอาหารเก่งมากเลย เต็มชอบกินอาหารเม็ดนะครับ ผมกินอาหารเม็ดครับเพราะผมกินอาหารเม็ด ผมก็ชอบกินอาหารเม็ดด้วยครับ อือหืออือหืออือหือ อ่ะหนูดีเป็นไงบ้างโอ้โหหนูดี กินอร่อยนะก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย กับข้าวถูกปากนะครับ กินกันใหญ่เลย เจ้าหนูดี วันนี้ทำกับข้าวให้น้องๆกินแต่ แต่เช้ามืดเลยนะ แกต่อตื่นตั้งแต่ตีสามนะยังไม่ได้หลับได้นอนเลย ทำกับข้าวให้น้องกิน ตื่นมาก็ไปขายกาแฟกลับมาจากขายกาแฟก็ มาทำกับข้าวให้น้องกินนะ อร่อยไหมครับ อร่อยครับพ่อ ทำให้ผมกินอีกนะครับครับผม อ่าไปแล้วพี่เปรี้ยว หมดไวมากเลยโอ้โหเกลี้ยงเลยของพี่เปรี้ยวหมดแล้วนะ พี่เปรี้ยวกิน ไวมากนะครับผม กินแล้วก็จะไปนอนพักผ่อน ยังอร่อยยังอร่อยอีกเดี๋ยวกลับมากินใหม่ ของหนูดียังกินมื้อเช้าก่อนนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวกินไวมากนะ ผมกินไวมากครับกับข้าวอร่อยครับพ่อ กินเยอะไม่ได้นะ พี่เปรี้ยว หนูดีโอ้โหหนูดีก็ค่อยๆกิน เป็นเลียดและเลียดกินนะกินค่อยๆกิน อืม อ่าเดี๋ยวพ่อให้หนูดีแบ่งให้พี่เปรี้ยวด้วยลูก เดี๋ยวแป๊บนึงมาพ่อแบ่งให้ อืม อืม อ้าว อ้าว อ้าวไปพี่เปรี้ยวไปกินของพี่เปรี้ยวหน่อยไป ไปข้างบนหน่อย แบ่งให้เขากินอีกครับผม แบ่งกับหนูดีมาให้นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวจะชอบมากเลยนะครับ ผมชอบกินมากเลยนะครับพ่อครับ แบ่งมาให้จากหนูดีนะมาให้นมเปรี้ยวด้วย กินด้วยกันแบ่งกันกินนะลูกนะ อืมแบ่งกันกิน พี่นมเปรี้ยวก็แบ่งให้หนูดีกินมาด้วย หนูดีก็แบ่งให้พี่นมเปรี้ยวกินด้วยต่างคนต่างแบ่งกันกินนะครับ อืมหนูดีพ่อให้เยอะกว่าพี่นมเปรี้ยวก็เลย นมเปรี้ยวกินยังไม่อิ่มก็เลยแบ่งให้พี่นมเปรี้ยวกินด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันรักกันแบ่งกันกินนะครับ ค่ะพ่อค่ะ เป็นความน่ารักของน้องๆเนาะ น้องกินข้าวกินปลากันแต่ เช้ามืดเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณสักตีห้ากว่าๆนะครับผม ยังไม่สว่างเลยนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ พ่อต่อด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม อ่ะบ๊ายบาย โอ้โหจะดี จะบุญเต็ม บุญเต็มมาแอบกินน้ำอะไรในนี้ กินน้ำในอ่างเลย เปรี้ยวกลับเข้าบ้านลูกมาเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว เร็วมานอนมานอน นอนพักเร็ว สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับผมเอ้าเด็กๆกินข้าวกับอะไรเอ่ยพี่น้ำเปรี้ยวพี่น้ำเปรี้ยว โอ้โห กินข้าวกับ อะไรเอ่ยโอ้โห ข้าวไก่ทอดนะครับไก่ทอดคลุกกับ อาหารเม็ดนะครับ น้ำเปรี้ยวเป็นลายคันเลยลูกโอ้ย กินข้าวกินข้าวกินข้าวโอ้โหหันตูดให้พ่ออีก หันตูดให้พ่ออีกไอ้ พี่เปรี้ยวนี่ เปรี้ยวหันตูดให้พ่ออีกไม่ต้องมาหันหน้ามาหาพ่อ ตุ้ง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  ตุ้ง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 ดึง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 โอ้โหพี่เปรี้ยวโอ้โหโอ้โหอร่อยครับผมพ่อครับ ทำให้ผมกินอีกนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กินใหญ่เลยอ่ะหนูดีว่าไงลูกโอ้โห หนูดีก็กินด้วยนะครับผม ข้าวคลุกมันไก่ข้าวไก่ ไก่ทอดนะครับไก่ทอดคลุกกับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดด้วยนะครับน้องๆจะชอบกินไก่กันมากเลย ชีวิตนี้ขาดไก่ไม่ได้นะครับ ขาดไก่ไม่ได้นะคะพ่อคะ ต้องให้ดีกินอีกเนาะดีโอ้ยดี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  ดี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 กินลูกเดี๋ยวมันต้องตกใจลูก ดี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  หนูดีชอบกินไก่ค่ะพ่อ โอ้โหโอ้โหกินใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อร่อยอร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ พ่อค่ะอร่อยนะคะ อือหือหนูดี อร่อยมากเลยหนูดีบอก อ้าวเป็นไงบ้าง น้ำเปรี้ยวถึงไหนแล้วเฮ้ย ผมก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยนะครับ ผมชอบกินมากเลยนะครับพ่อครับหิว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 ยำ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  ไอ้ยำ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  กินไก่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  ชีวิตของเปรี้ยวขาดไก่ไม่ได้นะครับ ผมขาดไก่ไม่ได้เลยนะครับผมชอบกินไก่มากที่สุดเลยในโลกเลยนะครับพ่อครับทำให้ผมหยิบกินอีกนะครับ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยน้ำเปรี้ยว อ่ะดีไปถึงไหนแล้ว โอ้โหของดียังกินเยอะยังเยอะอยู่ วันนี้จะกินช้ากว่าน้ำเปรี้ยวนะครับผม ค่อยๆกินและเลียดกินไปเรื่อยๆนะ อืม กินเสร็จแล้วก็จะไปนอน นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของ น้องๆนะได้กินข้าวกับ เมนูจานโปรดนะครับก็คือ ไก่ทอดนั่นเองนะโครงไก่ทอดนะครับ เอามาให้น้องๆได้กินกัน อ่ะเปรี้ยวไปถึงไหนแล้วลูก โอ้โหพ่ออร่อยมากเลยนะครับทำไมผมกินอีกนะครับ อืมอร่อยก็กินเยอะๆนะลูกนะ เปรี้ยวจะชอบมากที่สุดคือไก่นะครับผม เปรี้ยวอือหือหล่อไงหล่อมีใครเกินเลยนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับ ขอบคุณแม่หนูนานะครับผม แม่หนูนา คนตังมาให้ซื้อไก่ให้กับน้องๆได้กินกันนะแล้วก็ปลาทูทอดด้วยเนาะปลาทู อ่าพ่อต่อก็เพิ่ง ให้เขากินเมนูปลาทูไป ได้สักระยะหนึ่งเนาะ ประมาณสองวันสามวันนะ แล้วจากนั้นมาก็ เปลี่ยนเป็นเมนูไก่ให้เขาได้เปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับผม เพราะวนเวียนอยู่กับไก่กับ ปลาทูนี่แหละครับผม น้องๆก็จะชอบกินมากเลย อ๋อพี่เปรี้ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกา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 คัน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  ไอ้จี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 ้